สวัสดีครับ พบกับนิวอีกแล้วนะครับ วันนี้นี่พามาทาน ส้มตำ แล้วก็ทอดปลานะครับ ทอดปลาส้มตำทอดปลาวันนี้ เมนูแบบ ส้มตำเด็ดๆเลยนะครับ เด็ดๆเลยวันนี้ อืม แซ่บเด้อนี่เด้อ ปึ๊บนี่ อืม ส้มตำกับทอดปลานะครับ ปลาขาว ปลาขาวทอด ก้างมันจะเยอะหน่อยเวลากินต้องเคี้ยวละเอียด เนี่ยปลาขาว ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกยังไงนะ อันนี้เรียกปลาขาวนะครับ แม่บอกว่าแคลเซียมมันเยอะ มันเป็นปลาเขื่อนน้ำอูนนะครับ ปลาน้ำอูน ปลาเขื่อนน้ำอูนนะครับเนี่ย นานๆจะผมจะกินนะ ส่วนมากก็เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ เวลาทานข้าว ขออนุญาตใช้ช้อนนะครับ น่าจะนัวกว่าเข้มข้นกว่าอะไรเงี้ย นี่ ใช้มือมันมันแสบมือ เป็นคนที่แบบ มือบางนะครับเนี่ย ใส่ละ ตักจังไดล่ะ มันคือแต่มีแต่มะเผ็ดแค่นี้ อืม ทอดปลากับส้มตำนะวันนี้ อร่อยมากวันนี้ เอาไว้นี่ละอืม สั่งตำตำปูปลาร้า แซ่บมาก เวลาเคี้ยวต้องเคี้ยวละเอียดหน่อยนะครับ ถ้าเคี้ยวไม่ละเอียดมีก้าง เห็นไหม ก้างเยอะอยู่นะ ต้องทอดกรอบนะครับ ทอดกรอบ เวลากินต้องดูดีๆด้วย ขนมจีนส้มตำนะวันนี้ เมนูพิเศษนี่ เด็ดมากส้มตำร้านเนี่ย ส้มตำยายแอ๋ว ยายแอ๋วตลาดบายพาส เมื่อกี้ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดเสร็จก็ไปซื้อส้มตำนะครับ อืม เด็ดมากนะยายแอ๋วเนี่ย แซ่บที่สุดในตลาดบายพาสละผมว่านะ ผมชอบร้านนี้ บางคนอาจจะชอบร้านอื่นนะ แต่เวลาทานร้านนี้แล้ว มันจี๊ดจ๊าดดีปลาร้ามันนัวดี อืม ดูส้มตำมีแต่พริกนะครับ อืม แซ่บครับ ยายแอ๋วนะครับยายแอ๋ว จำไว้ใครมาตลาดสดไอตลาดบายพาสเมืองสกลนะ ส้มตำต้องร้านนี้เลยยายแอ๋ว ตัวนี้เนาะ นี่ โอ้ย คือเผ็ดเลยล่ะ โอ้เผ็ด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  อืม เผ็ดมาก ดูหน้าดูหน้า เผ็ดมากนะครับเนี่ย ส้มตำพริกร้อยเม็ดนะครับเนี่ย ยายแอ๋ว สุดยอด กินแล้วเหงื่อแตกเลย กินแล้วแบบส่างเลยส่างเมาเลยใครเมาเนี่ยกินยายแอ๋วนี่เมาหายเมาเลย อืม ส้มตำเวลากินไม่เผ็ดมันไม่อร่อยนะครับ ต้องกินแบบเผ็ดๆ เผ็ดที่สุด อันนี้สั่งเผ็ดมากนะเนี่ย กินไปแล้วก็รีวิวร้านนั้นร้านนี้ไปผมอะเพราะว่าบ้านอยู่ในเมืองอยู่แล้วไง เนื้อเผ็ดแท้เนี่ย กินทีนี้แสบท้องเลยนะ ใส่กับผักกระถินด้วย เด็ดมากเจ้าเนี่ย โอ้ มือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย หาเส้นมะละกอไม่เจอนะ สุดๆมะละกอนี่ไม่มีเลย ไหนปูอยู่ไหน ปูปลาร้านะครับเนี่ย สุดๆเผ็ดความเผ็ดเนี่ย ดูดิน้ำตาจนแตกแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เผ็ดโพดไหม โอ้ย เดี๋ยวฝากติดตามช่องหน่อยนะครับช่อง New paripon นะครับ TikTok YouTube ไอ จี Facebook ด้วยนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแฟนเพจด้วย ขอบคุณมากครับ